เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 15 มิถุนายน 2566 เราจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวสวนชาวไร่หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปที่มีสิ่งนี้อยู่ในบ้านนะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ แอดขอแจ้งเลยนะคะ รีบเลยนะคะ ไม้ยืนต้นทุกชนิดขอสินเชื่อได้แล้ว เป็นการช่วยลดโลกร้อนแถมยังมีเงินต่อยอดธุรกิจ พาณิชย์เผยปี 2566 มีพี่น้องเกษตรกรเอาต้นไม้ขอสินเชื่อแล้วกว่า 146 ล้านต้น วงเงินค้ำประกันมากกว่า 138 ล้านบาท ต้นไม้หลักประกันทางธุรกิจกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดกว้างให้นำไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าปลูกบนที่ดินกรรมสิทธิ์มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินเพื่อลงทุนหรือต่อยอดธุรกิจได้เช่นเดียวกับสินหรือต่อยอดธุรกิจได้เช่นเดียวกันกับทรัพย์สินหลายประเภทที่สามารถนำมาเป็นหลักประกันทางธุรกิจได้นะคะเช่นกิจการสิทธิ์เรียกร้องสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ในการประกอบธุรกิจเช่นสินค้าคงคลังและวัตถุดิบอสังหาริมทรัพย์ที่ผู้ให้หลักประกันประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากเกษตรกรเป็นอย่างมากนะคะโดยในปี 2565 ที่ผ่านมาสถิติการจดทะเบียนการนำต้นไม้มาเป็นหลักประกันปัจจุบันมีทั้งสิ้น 146,282 ต้นคิดเป็นจำนวนเงินค้ำประกันนะคะ 137,117,712 บาทแบ่งเป็นยื่นกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จำนวนต้นไม้ 318 ต้นจำนวนเงินค้ำประกัน 3,103,912 บาทธนาคารกรุงไทยนะคะจำนวน 23,000 ต้นจำนวนเงินค้ำประกันอยู่ที่128 ล้านและพิโกไฟแนนซ์จำนวนต้นไม้ 122,964 ต้นจำนวนเงินค้ำประกัน 6,013,800 บาททั้งนี้นะคะการใช้กฎหมายหลักประกันทางธุรกิจปี 2558 ซึ่งเป็นกฎหมายที่เปิดกว้างให้นำไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าที่ปลูกบนที่ดินกรรมสิทธิ์มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินเพื่อลงทุนหรือต่อยอดธุรกิจได้โดยจะต้องยื่นขอจดทะเบียนหลักประกันที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดกว้างให้นำไม้ยืนต้นมาจดหลักประกันเริ่มมาเมื่อปี 2561 จากเดิมไม้ยืนต้นที่ปลูกในที่ดินกรรมสิทธิ์จะไม่ได้รับการประเมินในการให้สินเชื่อแต่ จะประเมินเฉพาะส่วนที่เป็นที่ดินเท่านั้น แต่หลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้ออกกฎกระทรวง มีผลบังคับใช้ทำให้สถาบันการเงิน และผู้รับหลักประกันอื่นสามารถเพิ่มประเภททรัพย์สินในการให้สินเชื่อมากขึ้น ซึ่งก็ส่งผลดีต่อสถาบันการเงิน ภาคธุรกิจเกษตรกรและประชาชน ที่ต้องการใช้ไม้ยืนต้นเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ในการขอสินเชื่อโดยมีกฎหมายรองรับอย่างชัดเจน ทั้งนี้นะคะกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดกว้างให้ไม้ทุกชนิด สามารถขอเป็นหลักประกันได้นะคะ มาดูกันว่ามีชนิดไหนบ้างนะคะ ไม้สักไม้พยุงชิงชัน ชิงชัน กระซิก กระพี้เขาควาย สาทรแดง ประดู่ป่า ประดู่บ้าน มะค่าโม มะค่าแต้ เคี่ยมเคี่ยมขนอง เตง รัง พยอม ตะเคียนทอง ตะเคียนหิน ตะเคียนชันตาแมว ไม้สกุลยางไม่รวมยางพารานะคะ สะเดา สะเดาเทียม ตะกู ยมหิน ยมหอม นางพญาเสือโคร่ง นนทรีสัตบัน ตีนเป็ดทะเล พลึก ปีบ ตะแบกนา สลาว อินทนินน้ำ ตะแบกเลือด นาคบุตร ไม้สกุลจำปี จำปีสิรินธร จำปีป่า จำปีถิ่นไทย จำปีดง จำปีแขก จำปีเพชรนะคะ แคนากะลาปะพฤกษ์ ราชพฤกษ์ สุพันธลิกา เหลืองปรีดียธร มหาด มะขามป้อม ว้า จามจุรี พระพลา กันเกลา กระทังใบใหญ่ หลุมพอ กฤษณาไม้หอม เทพทาโร ฝาง ไผ่ทุกชนิด ไม้สกุลมะม่วง ไม้สกุลทุเรียน มะขาม และไม้ไผ่ ทั้งนี้นะคะ แต่ทั้งนี้นะคะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสถาบันการเงินแต่ละแห่ง และสามารถขอขยายวงเงินสินเชื่อเพิ่มเติมได้ในอนาคต ตามความเติบโตของต้นไม้แต่ละชนิด ซึ่งข้อมูลล่าสุดสถิติการใช้ไม้ยืนต้นยื่นหลักประกัน ข้อมูลในวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ กรมพัฒนาธุรกิจระบุว่า สถิติการจดทะเบียนการนำต้นไม้มาเป็นหลักประกัน ปัจจุบันมีทั้งสิ้น 146,864 ต้น โดยคิดเป็นจำนวนเงินค้ำประกันอยู่ที่ 138,56,038 บาท แบ่งเป็นยื่นกับธกส.นะคะจำนวนต้นไม้ 896 ต้น จำนวนเงินค้ำประกัน 442,238 บาท เช่น มะขาม มะกอกป่า สะดา ตะโก โมกมัน งิ้วป่า กระท้อน มะเกลือ ยอป่า มะม่วง ไม้แดง ยาง ประดู่ป่า มหาด พยอม สลาว เต็ง ประดู่บ้าน รัง พลวง สากตะแบกนา มะขามเทศ ตะกู พฤกษ์ ในส่วนของธนาคารกรุงไทยนะคะจำนวนต้นไม้ 23,000 ต้น เงินค้ำประกัน 128 ล้านบาท ต้นไม้ก็จะมีสักและพิโกจำนวน 22,964 ต้น เงินค้ำประกันนะคะ 6,013,800 บาท เช่น ต้นยางพารา ต้นขนุน ต้นสับปะรด ต้นยูคาลิปตัส ต้นสัก ไม้สกุลทุเรียน ล่าสุดกรมพัฒน์ได้จับมือกับธกส.แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ตั้งมั่นรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านโครงการหลักประกันทางธุรกิจ และโครงการสนับสนุนกิจกรรม ลดก๊าซเรือนกระจก ส่งเสริมเกษตรกรสร้างสรรค์ประเทศให้เป็นพื้นที่สีเขียว มาดูทางด้านผลประโยชน์ที่พี่น้องเกษตรกรจะได้รับ จะแตกต่างกันตามวัตถุประสงค์ของแต่ละโครงการนะคะ เช่นโครงการหลักประกันทางธุรกิจของกรม จะเน้นที่การส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรและประชาชน ปลูกไม้ยืนต้นที่มีค่าบนที่ดินกรรมสิทธิ์ของตนเอง และเมื่อต้องการใช้เงินเพื่อต่อยอดธุรกิจ หรือการดำรงชีวิตในประจำวันนะคะ ก็สามารถนำไม้ยืนต้นที่ปลูกมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน การขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินตามกฎหมาย หลักประกันทางธุรกิจ ซึ่งไม้ยืนต้นที่ปลูกก็คงอยู่บนพื้นที่ของตนเอง เกษตรกรสามารถนำไม้ยืนต้นนั้นไปต่อยอดการสร้างรายได้อื่นๆ เพิ่มขึ้น เช่น เป็นแหล่งผลิตคาร์บอนเครดิต เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมได้ซื้อไปชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ตามกลไกของตลาดซื้อขายคาร์บอนเครดิต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจ และสอดรับกับกระแสของโลกอนาคต